สามนาทีกับอายการแผ่นดินวันนี้นำเสนอในเรื่องของความรู้เกี่ยวกับการสนับสน,นุนการไกล่เกี่ยประนอมข้อพิพาทค่ะสวัสดีท่านผู้ชมทางบ้านทุกท่านนะคะพบกันอีกครั้งนะคะกับรายการ3นาทีกับอายการแผ่นดินนะคะ ดิฉันนางสาวเยาวลักษณ์ทองหอรักษาการในตำแหน่งอายการจังหวัดคุ้มครองสิทธิ์และช่วยเหลือทางกฎหมายและการบังคับคดีนะคะวันนี้ก็ขอนําเสนอรูปแบบการให้ความช่วยเหลือทางกฎหมายแก่ประชาชนที่ต่อเนื่องจากคลิปก่อนนะคะนั่นก็คือการสนับสนุนการแก่เกี่ยประนอมข้อพิาพาทในชุมชนนั่นเองนะคะโดยเราจะมีภารกิจสําคัญที่จะให้ความรู้เผยแพร่ความรู้ทางกฎหมาย ในด้านทางกฎหมายเกี่ยวข้องกับการแก่เกี่ยข้อพิพาทและเทคนิคต่างๆที่เป็นประโยชน์รวมถึงศิละปะในการแก่เกี่ยให้กับผู้นำชุมชนเช่นผู้ใหญ่บ้านหรือกำนันนะคะโดยทางสำนักงานอายการสูงสุดเนี่ยเล่งเห็นความสำคัญในการเสริมสร้างทักษะการแก่เตี่ยบรอมข้อพิพาทให้แก่ผู้นำชุมชนโดยให้นำความรู้และทักษะที่ได้เนี่ยไปปรับใช้เมื่อเกิดข้อพิพาทในชุมชนเกิดขึ้นนั่นเอง โดยในแต่ละปีเนี่ยสำนักง,งานในการสูงสุดได้มอบแผนปฏิบัติงานให้กับสำนักง,งานในการคุ้มครองสิทธิช่วยเหลือทางกฎหมายทั่วประเทศทุกจังหวัดเลยนะคะโดยจะต้องดําเนินการบรรยายให้ความรู้เกี่ยวกับการประนอมข้อพิพาทให้แก่ผู้นําชุมชนเนี่ยให้เป็นไปตามเป้าหมายคือปีหน,นึ่งอ่ะสำหรับจังหวัดขอนแก่นอย่างเดียวนะคะก็ประมาณ130หมู่บ้านจํานวน260คนนะคะ โดยล่าสุดเนี่ยทางสำนักงานในการคุ้มครองสิทธิและช่วยเหลือทางกฎหมายและการบังคับคดีจังหวัดขอนแก่นได้จัดอบรมผู้นำชุมชนได้แก่ผู้ใหญ่บ้านกำนันให้ทราบความรู้เบื้องต้นเกี่ยวกับการไก่เกลี่ยและประนอมข้อพิาพาทขึ้นที่อำเภอกระนวนจังหวัดขอนแก่นโดยมีผู้นำชุมชนเข้าร่วมในการอบรมครั้งนี้จำนวน198คนนะคะโดยได้รับการสนับสนุนเป็นอย่างดีจากท่านนายอำเภอกระนวน ได้เดินทางมาร่วมพิธีเปิดและพิธีปิดรวมทั้งมอบประกาศรียบัตรให้แก่ผู้เข้ารับการอบรมด้วยนะคะท้ายที่สุดนี้ดิฉันก็ขอเชิญชวนให้ท่านผู้ชมทางบ้านที่ประสบปัญหาข้อพิาพาทแต่หาทางออกยังไม่ได้ให้ท่านใช้ช่องทางการระงับข้อพิาพาทโดยการไกล่เกลี่ย ประนอมข้อพิพาทกับทางผู้นําชุมชนของท่านซึ่งเป็นบุคคลในชุมชนของท่านเองนะคะเพื่อเป็นการลดค่าใช้จ่ายและระยะเวลาในการเดินทางมาที่ตัวจังหวัดและทางผู้นําชุมชนของท่านก็จะได้รับประโยชน์ด้วยคือเกิดการเรียนรู้และทักษะในการพัฒนาศิลปะในการไก่เกี่ยวข้อพิพาทมากขึ้นนั่นเองค่ะสำหรับในวันนี้ดิทันก็ขอ,อยุติเพียงเท่านี้นะคะพบกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณมากค่ะ